ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับ ที่ อีซูซุ คิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมือง หาง่ายครับ จะอยู่ใกล้ห้างโรบินสันนั่นเอง แล้วก็โชว์รูมของ อีซูซุ คิงยนต์ จะอยู่ติดถนนใหญ่ด้วย โดยถนนหลักที่พี่ต่ายอยู่จะเป็นถนนเส้นบุรีรัมย์นางรองวันนี้นะครับ วันที่เราพบกันก็จะตรงกับวันพฤหัสที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเอง ก็พฤหัสศุกร์เสาร์นะครับเหลืออีกสองวันใกล้ละก็จะได้ไปตัดหญ้าละ เมื่อวานเดินไปดูหญ้าที่นา ยาวมากนะ ข้างหน้าที่พี่ต่ายนั่งเล่นนะ ที่นั่งกินเบียร์ดีๆ <laughs> เดี๋ยวก็ต้องไปตัดนะครับ แล้วก็ มีรถ เอฟ ซี มาสองท่านนะครับ ก็เป็น X Series เกียร์ธรรมดาทั้งคู่เลย ส่วนของเกียร์ออโต้ก็น่าจะมาปลายเดือนนี้ เอฟ ซี ที่รอรอนิดนึงนะครับนะก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพี่ต่ายจะไปถ่ายอีกรุ่นหนึ่งซึ่งมี เอฟ ซี ขอมาเหมือนกันนะครับ แล้วก็เรื่องราคาอะไรก็ใกล้เสร็จแล้วแหละ เหลือตัวกระบะตอนเดียวก็ใครจะสอบถามราคาก็สอบถามมาได้ เดี๋ยวตอนนี้นะครับก็หกโมง อ่ายี่สิบก็ยังมีเวลานะ เดี๋ยวหัวลานก็ไปถ่ายให้ดูเสร็จแล้วก็จะมาหากินข้าวก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ ซื้อปลาทูเค็มได้ปลาทูเค็มมาสองตัวประหยัด <laughs> ไปไปดูรถ ครับ แล้วก็จะเป็นเจ้าคันนี้นี่เองนะครับ ที่พี่ต่ายจะมาถ่ายให้ดูในวันนี้ โดยรถที่เราเห็นนะครับ จะเป็นเจนที่ขายในปี สองพันยี่สิบสอง แล้วก็จะเป็นสีใหม่ด้วยนะครับ ที่เพิ่งถูกเพิ่มเข้ามาในเจ้าคันนี้ โดยปกติสีเดิมนะครับ ก็จะเป็นอีกสีหนึ่งอ่ะเดี๋ยวเฉลยให้ก่อนละกัน คันนี้นะครับ ก็จะเป็นเจ้าตัว Space Cab Highlander หนึ่งจุดเก้า เกรด แอล ดี เอ ปี สองพันยี่สิบสอง นั่นเอง สีที่เราเห็นนะครับ จะเป็นสีใหม่ล่าสุดของทางค่าย Isuzu เราเลย จะเป็นสีเทาโอเพกนั่นเอง หรือว่าสับวัยรุ่นนะครับ เจ้าตัวเทาแรมโบคันนี้นั่นแหละนะครับ ถ่ายทีไรคนก็ดูเยอะๆนะครับ ชอบกันจริงๆ สีนี้ราคาเงินสดของเจ้า Space Cab Highlander หนึ่งจุดเก้า เกรด แอล ดี เอ คันนี้จะอยู่ที่ เจ็ดแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ปรับขึ้นจากเจน สองพันยี่สิบเอ็ด อีก ห้าพัน บาทนั่นเอง โดยราคาเดิมเขา เจ็ดแสนสามหมื่น ใช่ไหม ตัวนี้เป็น เจ็ดแสนสามหมื่นห้าพัน ดาวเยอะไหม ดาวไม่เยอะครับ ก็ดาวประมาณสัก สามหมื่นเจ็ดพัน บาทนั่นเอง แล้วก็ผ่อนนะครับ ก็น่าจะประมาณสัก หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาท แปดสิบสี่ เดือน อันนี้ยังไม่ได้หักพวกโปรโมชั่นแคมเปญต่างๆเนาะ เจ็ดแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ในปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ย เราจะได้มาพร้อมกับ กระจังหน้ารุ่นใหม่ล่าสุดเป็นสีทูโทนนะครับ ลักษณะของกระจังหน้าตัวนี้นะครับ จะเป็นสีโครเมียม แล้วก็จะมีสีเทาอยู่ข้างบนนั่นเองเนี่ย ตัวนี้นะโครเมียมขออนุญาตชี้ตัวนี้ก็จะเป็นสีเทานะครับ โลโก้ของ Isuzu ยังเป็นสีโครเมียมเช่นเดิม ลักษณะของกระจังหน้าของเขานะครับ เขี้ยวนะจะสั้นลงกว่าเดิมนะ มีความดุน้อยกว่าเดิมหรือเปล่า ตัวเดิมเขี้ยวยาว เออ <laughs> นะครับแล้วก็ ในเกรด แอล ดี เอ ไฟหน้าของเขาเนี่ยก็จะเหมือนกับรุ่นตัวท็อปทั่วไปเลยนะก็จะมาพร้อมกับไฟหน้าแบบ Isuzu Vision by แอล อี ดี มีเลนส์โปรเจคเตอร์ในการควบคุมทิศทางของแสงปรับระดับไฟหน้าได้อีก สี่ ระดับนะครับบรรทุกหนักหรือบรรทุกเบานะครับเหมาะสมกับการใช้งานอย่างแน่นอนไฟ daylight มีมาให้โพล้เพล้แบบนี้นะครับไฟ daylight เป็นตัวช่วยเพิ่มจุดสังเกตให้รถคันอื่นเห็นเราได้เป็นอย่างดีช่วยลดการเกิดอุบัติเหตุนั่นเองนะครับแต่ถ้าเจ้าซูเปอร์โชมันไม่มี daylight พี่ต่ายก็ต้องเปิดไฟหน้าวิ่งเอานะเขาจะได้เห็นเราได้ชัดๆไฟเลี้ยวก็จะเป็นสีเหลืองอำพันเรียกได้ว่าสวยแบบนี้เลยนะครับก็เปิดทุกใช้งานทุกครั้งนะครับจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็ใช้งานทุกครั้งเนาะแถมให้แล้วใช้ให้คุ้ม ตัวไฟตัดหมอกนะครับตัวนี้เป็นอุปกรณ์หนึ่งที่เพิ่มความปลอดภัยในยามที่ฝนตกหนักหรือว่าหมอกลงจัดเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นเราอย่าเปิดใช้นะอันนี้ฝนตกหมอกลงจัดเพิ่มทัศนวิสัยเปิดได้นะครับตัวการชนด้านหน้าของเขาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะนี่นี่ ครับสามารถใส่ชุดสเกิร์ตเพิ่มได้แล้วก็ตะแกรงด้านหน้านะครับก็จะเป็นซี่แนวนอนที่พี่ต่ายชอบมากก็จะเป็นเจ้า Kevlar ตัวนี้มีให้ตั้งแต่รุ่น เอส กันเลยทีเดียวโหนะครับสำหรับ gen สองพันยี่สิบสอง นี่คุ้มค่าคุ้มราคาเพิ่มมากขึ้นทีเดียวนะครับหมายถึงคุ้มค่าราคามากขึ้นนะไม่ใช่ราคาเพิ่มมากขึ้นระบบความปลอดภัยนะครับก็มาพร้อมกับ เอ บี เอส ถุงลมนิรภัยคู่หน้านะครับแล้วก็เข็มขัดนิรภัย สามจุดสอง ที่นั่งเมื่อเราตัดมาที่ด้านข้างนะครับก็จะเห็นความสปอร์ตของเขาไม่แตกต่างจากตัวท็อปรุ่นอื่นเลยที่จริงเขาเป็นตัว แอล ดี เอ นั่นเอง Max สิบเจ็ด มีมาให้บันไดข้างจัดให้เรียบร้อยนะครับมือจับโครเมียมสัญลักษณ์ Highlander ไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างโหคันนี้นะครับพระเอกของเราในวันนี้ก็รัศมีวงวงเลี้ยวนี่แคบมากนะนะครับวิ่งไปบรรทุกสินค้าเข้าตามตอกตามซอยเนี่ย หกจุดหนึ่ง เมตรนะครับรัศมีวงเลี้ยวของเขานี่อ่ะมาดูใกล้ๆกันตัวนี้นะครับก็จะเป็น Max แท้ของ Isuzu เลยสีบรอนซ์เงินขนาด สิบเจ็ด นิ้วนั่นเองโดยเบอร์ยางที่ใช้ก็จะเป็น สอง หก ห้า อ่าเดี๋ยวโทษทีโทษทีโทษทีตรงนี้ตรงนี้ให้ดูอ่าสอง ห้า ห้า หก ห้า สิบเจ็ดนั่นเองนะครับนี่เมื่อกี้พูดตัวเลขสลับกันตัวหน้าตัวหลังยางจะมาพร้อมกับเจ้ายาง Bridgestone นะครับก็เรียกได้ว่าโอ้ใส่ของดีมีคุณภาพให้เลยทีเดียวกันสะเทือนด้านหน้านะครับอิสระปีกนกสองชั้นพร้อมคอยสปริงเสริมด้วยเจ้าโช้คอัพแกนนั่นเองแล้วก็มาพร้อมกับเชสซีที่มีขนาดใหญ่ขึ้นช่วยรับน้ำหนักในการบรรทุกได้ดีขึ้น บันไดข้างนะครับก็มีมาให้เรียบร้อยอันนี้จะช่วยให้เรานะครับขึ้นลงรถได้อย่างสะดวกมากยิ่งขึ้นปีนขึ้นปีนลงนะครับไม่ต้องกลัวตกเหยียบบันไดข้างแล้วก็ขึ้นเอากระจกมองข้างของเจ้าตัว แอล ดี เอ คันนี้มาพร้อมกับสีเดียวกับตัวรถนะด้านบนคือสีเทาด้านล่างก็เป็นดำด้านนั่นเองแล้วก็มาพร้อมกับเจ้าตัว ไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี เรียกได้ว่าเห็นกันเกือบรอบทิศเลยทีเดียวนะ หน้าข้างหลังข้างเฉียงๆมองจากข้างหลังก็เห็นนะ ตัวสัญลักษณ์ของ Highlander นะครับ ก็มาพร้อมกับโครเมียมให้ความหรูหราแบบนี้เลยทีเดียว ตัวใบปัดน้ำฝนนะครับ เวลาที่จะยกทำความสะอาดกระจกก็ยกแบบนี้กัน เรียกว่าใช้งานได้ง่ายแล้วก็คล่องมากๆเลย เสาอากาศนะครับ ก็จะเป็นเสาอากาศที่มี ความยาวนะครับไม่มากเท่าไหร่ แต่ว่ารับสัญญาณได้ชัดเจนมากๆนะครับ ตัวนี้มือจับจะมาพร้อมกับ มือจับที่เป็นแบบโครเมียม เรียกได้ว่า โอ้โห สมแล้วที่เป็นรุ่น แอล ดี เอ นะครับ Luxury มีความหรูหราจริงๆเลย คุ้มค่าคุ้มราคามากๆ แล้วก็ทีนี้เดี๋ยวพี่ต่ายให้ดูนะครับ โดยรวมฝั่งนี้เขาก่อน อ่ะให้ดูเต็มๆหนึ่งรอบนะครับ สวยนะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูตรงนี้กันบ้าง เจ้าตัวล้อ Max ด้านหลังก็จะเป็นขนาดเดียวกันกับ Max ด้านหน้านั่นเอง แต่ว่ามันแตกต่างตรงกันสะเทือนนะครับ ด้านหลังเขาก็จะเป็นเจ้าตัวแหนบเหนือเพลานั่นเอง ด้วยความที่เป็นยกสูงอะเนาะเขาก็ต้องเป็นแหนบเหนือเพลานั่นแหละ แหนบจะใช้ทั้งหมดอยู่ สาม แผ่นนะครับ ด้านบนยาวยาวสุดนะ ส่วนแหนบบรรทุกจะอยู่ด้านล่าง มาพร้อมกับเจ้าโช้คอัพแก๊สนะครับ ช่วยดูดซับแรงกระแทก นี่ ตัวนี้ก็จะเป็นยางอะไหล่อะไรก็จะเป็น สิบเจ็ด เหมือนกันนะครับเนี่ย แล้วก็ ที่เราได้มานะครับ สีใหม่กระจังหน้าใหม่ แล้วก็จะมีไฟท้ายใหม่ด้วย ไฟท้ายของเจ้า แอล ดี เอ ด้านข้างก็จะมีการรมดำมาให้เพิ่มความสปอร์ตเข้าไปอีก ตัวไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยว <laughs> ไม่ใช่ไฟเลี้ยวสิ ไฟเลี้ยวก็เป็นไฮโดรเจนเหมือนเดิมนั่นแหละ แต่ว่าตัวไฟท้ายของเขานะครับก็จะเป็น แอล อี ดี เรียกได้ว่าเปิดใช้งานทุกทีโหนะครับ ดึงดูดความสนใจจากรถด้านหลังเป็นอย่างยิ่ง กันชนท้ายเป็นแบบ built-in นะครับ ออกแบบให้เข้ากับเจ้าตัว แอล ดี เอ คันนี้โดยเฉพาะเลย สามารถถอดได้นะแต่ต้องหาแผ่นปิดนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูมิติด้านท้ายโดยรวมกันบ้างนะครับ มือจับเป็นแบบโครเมียมมาพร้อมกล้องมองหลังก็เรียกได้ว่าหุ้ยดุมากๆอ่ะเดี๋ยวลองไปเปิดดูกัน มือจับนะครับ อันนี้พี่ต่ายเปิดมือเดียวนะ นี่เมื่อพี่ต่ายเปิดเข้ามานะครับ ตัวกระบะท้ายของเขาก็จะเป็นกระบะท้ายที่มีขนาดใหญ่นะครับ ขึ้นรูปแบบชิ้นเดียวลดโอกาสการเกิดสนิมบรรทุกได้เยอะนะครับ แข็งแรงทนทาน เรื่องความแข็งแรงทนทานนะครับ อีซูซุไม่เป็นรองใครอย่างแน่นอน รุ่นนี้นะครับขออนุญาตชี้มีตัวไล่ฝ้ากระจกด้านหลังมาให้ ตัวไฟเบรกดวงที่สามก็มีมาให้โอ้สุดยอดนะครับ เจ็ดแสนสามหมื่นห้าพัน บาท ปิด อืมส่วนที่เป็น L เฉยๆไม่ใช่ แอล ดี เอ นะครับ เอฟ ซี ถามมาตัวนั้นหลุดจากลายผลิตกันไปแล้ว ราคาไม่มีปรากฏ อืมเป็นยังไงก็หวังว่าจะถูกใจ เอฟ ซี หลายๆท่านนะครับที่ขอมาก็พี่ต่ายพยายามถ่ายให้ เกือบทุกรุ่นทุกแบบนะครับที่ทำได้ก็เรียกได้ว่าช่องนี้เอาใจ ลูกช่องมากๆเลยหรือว่า เอฟ ซี นะครับขอมาเถอะถ่ายให้นะครับ <laughs> ไอคนชมก็ชม <laughs> ดูแล้วดูอีกนะครับไอ้คนติก็ติกันจังไปเดี๋ยวเราไปดูภายในกันเชิญครับ มาแล้วทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูภายในของเจ้าตัว Space Cab Highlander หนึ่งจุดเก้า เกรด แอล ดี เอ สีเทา โอเพค คันนี้กันบ้างนะครับอันนี้เป็นภายในห้องโดยสารเขานะอันดับแรกที่เราเห็นเลยนะครับประตูบานแคปเปิดได้กว้างมากนะครับเก้าสิบองศาแล้วก็ประตูเนี่ยออกแบบให้มีขนาดใหญ่เวลาที่เราจะเข้าไปในห้องโดยสารที่มันมีขนาดใหญ่แบบโอโถงเลยเนี่ยเออนะครับก็สามารถขึ้นลงได้สะดวกเข้าออกได้สะดวกมันไม่แคบนั่นเองอ่ะเดี๋ยวตัดมาที่ประตูบานแคปก่อนนะครับเจ้าประตูบานแคปตัวนี้นะครับก็เขาจะมีที่ใส่ขวดน้ำขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรให้มีมือจับนะครับไว้เปิดปิดประตูสำหรับผู้โดยสารที่อยู่ด้านหลังตัว Space Cab ของเขาเนี่ยออกแบบให้มีความกว้างมากๆนะมันทำให้เวลาที่เรามีผู้โดยสารเอ้ยมัน มีคนติดไปด้วยสามคนอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถตรงนั่งตรงบริเวณแคปด้านหลังได้นะหรือไม่ไม่มีคนนั่งนะครับกระเป๋าเสื้อผ้าสิ่งของต่างๆเราก็สามารถเอามาไว้ในตัว Space Cab ตัวนี้ได้เช่นเดียวกัน พื้นห้องโดยสารนะครับก็จะเป็นพรมสีดำนั่นเองมียางอะไหล่มาให้เรียบร้อยนะล็อก <laughs> ไม่ใช่ยางอะไหล่สิตัวแม่แรงยางอะไหล่ก็มีนั่นแหละนะครับแม่แรงถอดยางอะไหล่ก็มีมาให้เรียบร้อยตรงนู้นก็จะเป็นช่องเปล่าๆนะเปิดมาก็จะโล่งเลยเพดานหลังคานะครับขอบคุณ เอฟ ซี มากๆที่บอกมานะครับว่าใช้คำว่าเพดานหลังคาจะใกล้เคียงกว่านี่เพดานหลังคานะครับก็จะมาพร้อมกับลำลำโพง <laughs> ไม่ใช่ลำพังลำโพงแบบ surround sound นะด้านบนสองตัวแล้วก็มีไฟเพดานมาให้ด้วยนะครับส่วนเพดานของเขาเนี่ยก็จะเป็นสีเทานั่นเอง เอาทีนี้เดี๋ยวพี่ต่ายจะพาไปดูกันบ้างประตูบานหน้านะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้มีขนาดที่ใหญ่นะครับเปิดปิดได้สะดวกขึ้นลงได้สะดวกนั่นเองตัวแผงข้างประตูมีการบุนุ่มมาให้ที่ใส่ขวดน้ำจุดหนึ่งจุดห้าลิตรก็มีมาให้เช่นเดียวกันสวิตช์ควบคุมกระจกไฟฟ้าของเขานะครับจะเป็นสีดำด้านก็เรียกได้ว่าให้อารมณ์อีกอารมณ์หนึ่งที่มันมีความสปอร์ตความก็เรียกว่าเฮ้ยอารมณ์ดิบๆบางทีมันก็ดีเหมือนกันนะไม่ต้องหรูเอาแบบนี้เลยนะครับก็ดูดีไปอีกแบบหนึ่งมากๆไม่ใช่ก็ดูดีดูดีเลยแหละตัวดาบด้านข้างก็จะเป็นสีเทาเหมือนตัว Z นะครับนี่อ่ะทีนี้ เดี๋ยวไปดูกันบ้างตัว กุญแจนะครับเจ้า แอล ดี เอ คันนี้จะเป็นกุญแจแบบรีโมทแต่ไม่มีสัญญาณการขโมยมาให้นะครับแต่ว่าเราก็สามารถติดตั้งตัวอื่นเพิ่มเติมได้นั่นแหละเพื่อเพิ่มความปลอดภัยเนาะอันนี้นะครับเบาะนั่งนะครับคู่หน้าก็จะเป็นเบาะผ้าเกรดพรีเมียมลายสปอร์ตใหม่นั่นเองนี่ก็จะเป็นแบบนี้เลยหลายๆท่านก็อาจจะเห็นแล้วแหละนะในรุ่นอื่นๆอาจจะเป็นสี่ประตูที่พี่ต่ายถ่ายลงอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นตัวนี้เบาะสวยขึ้นนะครับสวยขึ้นนี่ มาพร้อมปีกขนาดใหญ่ที่ช่วยโอบสรีระของผู้ขับขี่แล้วก็ผู้โดยสารนะครับให้มีความกระชับตลอดการเดินทางนั่นเองนี่เจ้าตัวพวงมาลัยนะก็จะมาพร้อมกับพวงมาลัยสปอร์ตแบบสามก้านมีฟังก์ชันควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยให้นะครับเพิ่มเสียงลดเสียงได้จากตัวนี้เลยขออนุญาตชี้แล้วกันตัว มาตรวัดนะครับก็ออกแบบสัญญาณไฟต่างๆเนี่ยออกแบบให้เราดูสื่อสารกับทางผู้ขับขี่ได้ง่ายนะครับไม่หลงอย่างเช่นไฟตอนนี้จอดนะครับจอดรถไฟเบรกไฟอะไรอย่างเงี้ยปริมาณน้ำมันเชื้อเพลิงความเร็วนะครับความร้อนนะครับก็เรียกได้ว่าสัญญาณต่างๆเหล่านี้ ผู้ขับขี่นะครับยิ่งอ่านง่ายเท่าไหร่ก็ยิ่งเข้าใจเพื่อประกอบการตัดสินใจในการขับขี่ได้แต่ละรอบได้มากเท่านั้นเวลาที่พี่ต่ายจะเข้าไปภายในห้องโดยสารนะครับนี่ก็จะจับมือตรงนี้นะครับแล้วก็เหยียบตัวบันไดข้างนะครับเดี๋ยวขออนุญาตแล้วกันนะครับ แล้วก็โหนเข้าไปเลยนี่ครับเรียกว่าถ่ายมือหนึ่งนะครับคือรถมือหนึ่งก็สามารถเข้าไปได้อย่างสะดวกสบายเพราะว่าอุปกรณ์ต่างๆเขาทำมาให้แบบเหมาะสมกับการใช้งานมากๆบริเวณแผงคอนโซลนะครับก็ออกแบบให้มีความหรูหราในสไตล์ของ Luxury เลยทีเดียวนี่ตัวระบบความบันเทิงนะครับของเจ้าตัว แอล ดี เอ คันนี้ถือว่ามาแบบจัดเต็มจัดหนักนะครับหน้าจอทัชสกรีนแบบเจ็ดนิ้วแบบ เอช ดี นะอืมแล้วก็มีกล้องมองหลังมาให้ด้วยลองใช้กล้องก็ดูซิชัดไหมเวลาจะเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับนี่ ฟับ โอ้กล้องถอยหลังนะครับเฮ้ยมันมีเลนส์กะระยะให้ด้วยนะนะครับถ้าเป็นสีเขียวตรงนี้ก็โอเคปลอดภัยถอยเลยถอยเลยถอยเลยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นสีแดงโอ้ยเจ้านายมันใกล้แล้วนะใกล้แล้วนะนะถ้ายังไม่ยังไม่ยังไม่สังเกตก็จะถึงสีดำที่เป็นตัวกันชนนั่นเองเพราะฉะนั้นมองกระจกมองสิ่งต่างๆประกอบด้วยเนาะตัวแอร์ของเจ้าตัว แอล ดี เอ คันนี้จะมาพร้อมกับ แอร์ที่มีความหรูหรานะครับแล้วก็มีฟิลเตอร์ที่สามารถกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ด้วยถือว่าคุ้มค่ามากๆจุดชาร์จแบตเตอรี่นะครับก็มีให้สองจุดเลยทีเดียวนี่ ตัวนี้ต้องใส่หัวแปลงนะตัวนี้ใช้ ยู เอส บี เสียบได้เลย ไหนลองเปิดดูสิ นี่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับตัวเกียร์ตัว แอล ดี เอ คันนี้นะครับก็จะมีให้เลือกอยู่เกียร์ธรรมดากับเกียร์อัตโนมัติแต่ว่าถ้าสมมติว่าใครนะครับอยากได้อารมณ์ที่สปอร์ตในการขับขี่ก็ต้องเป็นเกียร์ธรรมดาหกสปีดนะครับตัวนี้ก็ให้อัตราทดที่ต่อเนื่องขับได้สนุกแบบและเร้าใจมากๆเลยทีเดียวทีนี้เดี๋ยวพี่ต่ายจะพาไปดูเจ้าตัวเครื่องยนต์ที่เป็นขุมกำลังของเขากันบ้างนะ อันนี้ก็บรรยากาศนะครับตอนเช้าวันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าฝนจะตกอีกไหมน้ำเก่ายังไม่ทันหมดน้ำใหม่จะมาอีกแล้วนะตัวเครื่องยนต์ของเจ้า หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า Gen สอง ถูกพัฒนานะครับเรื่องประสิทธิภาพความแข็งแรงทนทานประหยัดน้ำมันนะครับแล้วก็ก็เรียกว่ามันมีความเสถียรจนถึงที่สุดแล้วที่ถูกนำมาใช้เนี่ยขนาด หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี ให้แรงม้าสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้ามีเจ้าตัวเทอร์โบแปรผันขนาดใหญ่นะครับในการตอบสนองอัตราเร่งทำความเร็วก็มั่นใจได้อย่างแน่นอนแรงบิดตัวนี้จะอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนั่นเองอันนี้ก็จะเป็นห้องเครื่องของเขานะ มีความประหยัดไหมอ่ะเราก็ต้องตามธรรมเนียมไปดูแหล่งอ้างอิงกัน เจ้าตัว Eco Sticker ตัวนี้นะครับก็เป็นหน่วยงานกลางที่ออกให้เรานะ ตัวนี้นะครับเมื่อเราวิ่ง นอกเมืองนะครับในในเมืองสีรถติดเนี่ยร้อยกิโลเมตรใช้ไป แปดจุดแปด ลิตรนอกเมืองนะครับ ระหว่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยโคราชมาบุรีรัมย์บุรีรัมย์ไปสุรินทร์อะไรอย่างเงี้ยร้อยกิโลเมตรใช้ไป ห้าจุดห้า ลิตร โดยถัวเฉลี่ยนะครับในเมืองบ้างนอกเมืองบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็ หกจุดเจ็ด ลิตรต่อร้อยกิโลเมตรโอ้ไม่ธรรมดานะครับโอ้โหสุดยอดจริงๆแกเจ้าตัว แอล ดี เอ เทาแรมโบฮะโอเคก็ขอให้ทาง เอฟ ซี ของพี่ต่ายทุกท่านนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆไม่เจ็บไม่จนเดี๋ยวพบกับพี่ต่ายใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ